رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ iBank รอมฎอนสัมพันธ์ปี 2 นะครับ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตลอดเดือนรอมฎอนแบบนี้กับหลากหลายเรื่องราวของธุรกรรมการเงินอิสลาม และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก 2 ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ก็คือ 1 ท่านดร.อนัส อมาตยกุลนะครับ ประธานคณะที่ปรึกษาด้านศาสนาธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และอีกหนึ่งท่านผู้บริหารนะครับ ดร.อาบิดินวันขวัญ ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตภัณฑ์ชะรีอะห์และปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านอาจารย์ดร.
อัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาบิดิน ครับผม ต่อเนื่องนะครับท่านดร.อนัสครับ ถ้าพูดถึงว่าการบริการการธนาคารแบบอิสลาม
ครับ
ผมก็ไม่เคยได้ยินที่จะยึดน่าจะพูดได้เหมือนกันว่าการเงินการธนาคารแบบอิสลามที่เป็นอิบาดะห์ ไม่ค่อยมีใครที่จะพูดมันไม่ค่อยแบบหยิบขึ้นมาพูดได้แต่อยากให้อาจารย์พูดถึงมันเป็นเรื่องง่ายๆที่คนอาจจะจับต้องไม่ได้นึกถึง
ครับ ครับ ครับ
กับการฟื้นฟูชะรีอะห์ของอัลลอฮ์บนพื้นแผ่นดินไทย
ครับ
มีความเกี่ยวเนื่องอย่างไรกันบ้างครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิวะกัฟฟาอัมมาบะดุ ตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่า อิสลามนั้นน่ะโดยหลักชะรีอะห์เนี่ยได้คุ้มครอง ชีวิตคุ้มครองทรัพย์ทุกอย่างที่เป็นการซื้อขายเป็นการรับมรดกเป็นการ ร่วมลงทุนทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นทรัพย์ใช่ไหมแล้วก็เรื่องคุ้มครองสติไม่กินเหล้าเมายานะคุ้มครองวงตระกูลในเรื่องของการนิกะห์นะครับแล้วก็คุ้มครองตัวศาสนาคือตัวธรรมะเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ผมจะได้บอกเสมอว่าธุรกรรมการซื้อขายของโลกมุสลิมตลอดระยะเวลาพันกว่าปีเนี่ยเป็นไปตามชะรีอะห์ เป็นไปตามนี้หมดแม้แต่ระบบสุกูกอะไรต่างๆเนี่ยนะที่มันเป็นต้นที่มาที่ฝรั่งไปทำเป็นเรื่องของเช็คเนี่ยเป็นไปตามชะรีอะห์คือปลอดดอกเบี้ยหมด และเป็นธรรมนี่เป็นต้นไม่มีความเสี่ยงต่างๆแต่พอตะวันตกสามารถที่จะแข็งแกร่งกว่าโลกมุสลิมแล้วก็ออกมายึดโลกมุสลิมทั้งหมดเนี่ย หน้าแผ่นดินของอัลเลาะห์ทั้งหมดถูกตะวันตกบีบบังคับให้ ห้ามใช้ชะรีอะห์ ด้วยเหตุนี้เองทุกๆประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมจะเป็นประเทศอะไรก็ตามแต่เอ่ยชื่อมาเถอะเมื่อได้รับเอกราชเนี่ยไม่มีชะรีอะห์ครับ
ครับ ครับ
ในเหตุนี้เราจึงเห็นสภาพของประเทศมุสลิม57ประเทศที่เป็นสมาชิกสหประชาชาตินี่ว่าแต่ละประเทศนี่จึงเคร่งไม่เท่ากันไง เพราะไม่เคยใช้ชะรีอะห์มาก่อนเข้าใจนะใช้ชะรีอะห์แค่นิกาห์อย่างเดียวแล้วก็มรดกอย่างเดียวนอกนั้นไม่มีการใช้ชะรีอะห์
ครับ
ธนาคารของประเทศอิสลามทั้งหมดประเทศมุสลิมทั้งหมดทั่วโลกเป็นธนาคารดอกเบี้ยทั้งหมด จากนั้นแหละที่เราได้กล่าวว่านักวิชาการอินเดียจึงได้คิดระบบธุรกรรมทางการเงินที่ปลอดดอกเบี้ยขึ้นมาและเริ่มเป็นที่สนใจของนักวิชาการโลกอิสลามจากการประชุม รอบิตอประชุม OIC ต่างๆขึ้นมาจึงนำเอาไปใช้ที่อียิปต์เป็นครั้งแรกและจากนั้นจึงกระจายไปอย่างทั่วโลกนะครับและมาสู่ประเทศไทยดังนั้นแล้วเนี่ยนี่คืออิฮยาอัดดีนอิฮยาอุชริอะห์การฟื้นฟูชริอะห์ ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลานี้ก็คือในแผ่นดินไทยเนี่ย ได้ มุสลิมจะต้องปฏิบัติศาสนาอันเป็นตามสิทธิที่รัฐธรรมนูญให้ และรัฐบาลจึงยอมให้พรบนี้มาเพื่อให้มุสลิมนั้น มรดกรับแบบอิสลามได้ ละหมาดแบบอิสลามได้คลุมผมแบบอิสลามได้ตามสิทธิและการเงินล่ะ
ครับ
รัฐบาลจึงยอมออกพรบรัฐสภาจึงยอมผ่านพรบนี้เพื่อให้สิทธิเสรีภาพอันนี้ดังนั้นแล้วเวลานี้พี่น้องมุสลิมที่ ทำธุรกรรมซื้อขายผลิตเฟอร์นิเจอร์เป็นช่างเป็นรับเหมา หรืออะไรก็ตามแต่ขายเครื่องสำอางเนี่ย หากจะใช้ธนาคาร
ครับ
และต้องการใช้ธนาคารที่ได้ทั้งธุรกรรมดำเนินไปอย่างราบรื่นด้วย และได้บุญด้วยในฐานะเป็นหนึ่งในผู้ช่วยเหลืออัลลอฮ์กะมากอลัลลอฮุตะอาลาอินตันซุรุลลอฮะยันซุรกุมท่านจะทั้งหลายช่วยเหลืออัลลอฮ์เราจะช่วยเหลือเจ้าใช้ระบบธนาคารอิสลาม เพราะ ต้องภาคภูมิใจว่าในแผ่นดินไทยบัดนี้ชะรีอะห์ของอัลลอฮ์ตะอาลาได้ถูกฟื้นฟูขึ้นมาใช้แล้วในเรื่องหนึ่งนอกเหนือจากการแต่งงานนอกเหนือจากการแบ่งมรดกนั่นก็คือในธุรกรรมทางการเงิน
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องซับซ้อนและยากที่ในหลายๆศาสนายังไม่สามารถจะผลิต รูปแบบของธุรกรรมทางการเงินประสบความสำเร็จแบบอิสลามได้ครับผม
ครับ
ครับผมค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวเลยนะครับ <coughs> กับการฟื้นฟูชะรีอะห์ในเรื่องของการเงินการธนาคาร ถ้ามาที่ในส่วนมุมมองธนาคารอิสลาม จริงๆ ถ้ามองแล้วก็ถือเป็นเรื่องใหม่นะดร.เพราะว่าเปิดมาประมาณ 15 ปี
ครับ
เราครบ 15 ปีนั่นก็คือ 12 มิยอปี 60เนี่ยครบ 15 ปี ถ้าพูดถึงความที่ค่อนข้างจะใหม่ สอดคล้องกับที่อาจารย์นัสได้พูดมาว่า เอ๊ะ ณ วันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว หลังจากที่มันเป็นระบบดอกเบี้ยมาก่อนเนี่ย แล้วตอนนี้ถูกฟื้นฟูขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
ในมุมมองของธนาคารมีการบริหารจัดการการสื่อสารยังไงบ้าง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ก็ขอเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าธนาคารอิสลามก็คืออิบาดะห์อย่างหนึ่งคือความสมบูรณ์ศาสนาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺรับรองคือศาสนาอิสลามศาสนาอิสลามเนี่ยมีความสมบูรณ์สมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงว่าทุกอิริยาบถสมบูรณ์360องศาแต่ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์เราเอามาไม่ครบทั้ง360องศา เราลืมอิบาดะห์ทางด้านนี้ไปเพราะว่าอิบาดะห์ทางด้านนี้เนี่ย ก็มาจากอัลกุรอานก็มาจากอัลหะดีษก็มาจากอิจมะมาจากกิยาสเราพยายามที่ จะปรับใช้ตรงนี้เนี่ยให้เป็นวงกว้าง อย่างที่บอกนะครับ15 ปีเป็นเวลาที่ไม่นานถ้าเทียบกับธนาคารอื่นที่มีเป็นร้อยๆปี เราจึงหาแนวร่วมครับอาจารย์เพราะว่าในนามของพนักงานของธนาคารอิสลามเนี่ย พวกเราถือว่าพวกเรากำลังทำดะวะห์ พวกเรากำลังทำดะวะห์ทางด้าน Islamic Finance ทำดะวะห์ให้ ประชาชนให้มุสลิมในประเทศไทยได้ปลอดจากระบบดอกเบี้ยซึ่งระบบดอกเบี้ยเนี่ยคือเราชินกับมันแต่ว่าเรายอมรับมันไม่ได้เพราะว่าระบบดอกเบี้ยคือสิ่งที่ทำสงครามกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นเรื่องที่เรายอมรับไม่ได้แม้ว่าเราจะชินขนาดไหนก็ตามดังนั้นเราจึงหาแนวร่วมเราเข้าไปพบท่านจุฬาราชมนตรี เราเข้าไปพบเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเราเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ประธานจังหวัดหรือแม้กระทั่งกรรมการมัสยิดอิหม่ามมัสยิด ตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปพบเราเข้าไปพูดคุยเข้าไปอธิบายว่าเราจะมีแบบนี้นะแล้วเราก็เดินเป็นองคาพยพ องคาพยพอันนี้เนี่ยก็ สอดรับด้วยกับ MOU ที่เราทำกับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย MOU ที่เราทำกับสถาบันมาตรฐานฮาลาล MOU ที่เราทำกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเราได้รับการตอบรับจากผู้ใหญ่ ที่เป็นมุสลิมเราเนี่ยดีมากๆนะครับเพราะว่า ผู้ใหญ่ ได้ทราบว่าสิ่งเหล่านี้คืออิบาดะห์แล้วก็ให้เกียรติพวกเราที่แล้วก็เข้ามาสู่องคาพยพที่จะดะวะห์แนวทางนี้ไปด้วยกันดังนั้น15 ปีเลยกลายเป็น15 ปีที่มีสาขาเพิ่มเป็น100 สาขาทรัพย์สินเพิ่มเป็นแสนล้านนะครับอันนี้ก็คือ ยิ่งอาจารย์ยิ่งคุยยิ่งต้องใช้คำว่าภาคภูมิใจมากๆแล้วก็ต้องกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับ
ครับผมนี่แหละครับคือ 15 ปีของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยที่ณวันนี้หลังที่ท่านอาจารย์ดร.อนัสได้เล่าให้ฟังว่าการฟื้นฟูชะรีอะห์ได้เกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับที่เราอาจจะต้องมีการสื่อสารกันที่ดร.บดินทร์พูดว่าไปให้ สร้างความเข้าใจไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ทำ MOU ในส่วนของรายละเอียดต่างๆคือทำให้เกิดความเข้าใจที่มากขึ้นแต่ณวันนี้ผมคิดว่าเราอาจจะต้องสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ความเข้าใจในเรื่องการเงินการธนาคารอิสลามเนี่ยเข้าไปสู่ในใจของพี่น้องมุสลิมอย่าง
ครับ
100% เลยนะครับวันนี้รายการ iBank รอมฎอนสัมพันธ์ปี2นะครับคงต้องหมดเวลาอีกครั้งแล้วนะครับยังไงกลับมาพบกันในโอกาสต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
รอมฎอนนี้ท่านมีแผนการจ่ายซะกาตแล้วหรือยัง การจ่ายซะกาตหรือการให้ทานจะทำให้ทรัพย์สินของท่านเพิ่มพูนยิ่งกว่าจะทำให้ทรัพย์สินของท่านลดน้อยลง บัญชีซะกาตธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยคืออีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้เงินซะกาตหรือเงินบริจาคของท่านเป็นไปตามศาสนบัญญัติ บัญชีซะกาตธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเลขที่บัญชี 001-1-03879-9 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1302
بالنور سفرا وامسح رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.